พาณิชย์จัด Thai Fruit Festival 2024 by MOC ขนผลไม้สดแปรรูปขนมหวานไอศกรีม ขายในงานมหาสงกรานต์ที่ท้องสนามหลวง กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในได้กำหนดกิจกรรม Thai Fruit Festival 2024 by MOC ในงาน มหาสงกรานต์ World Water Festival 2024 เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ 2567 ที่ท้องสนามหลวงเขตพระนครกรุงเทพ โดยได้นำผลไม้สดตามฤดูกาล ผลไม้แปรรูป น้ำผลไม้ ขนมหวานทำจากผลไม้ ไอศกรีม และปิงซู มาจำหน่ายให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่เดินทางมาเล่นน้ำสงกรานต์ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 15 เมษายน 2567 เริ่มตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา รวม 5 วัน การจัดงาน Thai Fruit Festival 2024 by MOC ในครั้งนี้ นอกจากเป็นการเพิ่มช่องทางการระบายผลผลิตผลไม้ของไทย ที่กำลังออกสู่ตลาด ช่วยเพิ่มช่องทางการจำหน่ายและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร ยังเป็นการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ผลไม้ไทย ให้เป็นที่รู้จักในหมู่นักท่องเที่ยว ทั้งไทยและต่างชาติ ที่มาเล่นสาดน้ำซึ่งจะทำให้ผลไม้ไทยเป็นที่รู้จักมากขึ้นค่ะ
ครับ ในวันนี้นะครับ ไทยฟู้ดซึ่งจัดขึ้นมาโดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ซึ่งมาจัดบูธไทยฟู้ดที่สนามหลวงนะครับให้พี่น้องประชาชนที่มาท่องเที่ยวสนามหลวงเนี่ยได้มาชิมผลไม้สดๆของเมืองไทยนะครับเดือนเมษายนเป็นจุดเริ่มต้นของการออกผลไม้ไทยที่บูธของไทยฟู้ดเนี่ยนะครับผลไม้ไทยในวันนี้มีทั้งผลไม้สดมีทั้งการแปรรูปมีทั้งทำเป็นไอศกรีมหลายๆอย่างด้วยกันนะครับงั้นขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับมาท่องเที่ยวที่สนามหลวงหรือเดินทางมาที่ สนามหลวงแห่งนี้นะครับมาซื้อผลไม้นะครับเรามีด้วยกันหลายอย่างทีเดียว กลับเรียนอย่างนี้ครับว่าการ ทำให้ผลไม้ไทยเนี่ยนะครับมีราคาที่ดีขึ้นมันมี2แนวด้วยกันหนึ่งก็คือส่งเสริมการส่งออกสองก็คือส่งเสริมให้คนไทยบริโภคผลไม้ไทยในวันนี้นะครับ ที่บูธแห่งนี้ก็คือเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนนั้นมาร่วมกันบริโภคผลไม้ไทยซึ่งผลไม้ไทยเป็นผลไม้เมืองร้อนที่อร่อยนะครับมีความหอมนุ่มนวลมีรสชาติที่หวาน อร่อยนะครับอร่อยกว่าผลไม้เมืองหนาวซึ่งมีความแข็งมีเปลือกบางๆแต่มีความแข็งงั้นเชิญที่บูธของไทยฟู้ดนะครับในวันนี้เรามีด้วยกันหลายอย่างด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผลไม้สดนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำผลไม้มีทั้งแฟนซี มีทั้งข้าวเหนียวนะครับ มีน้ำแข็งใสเป็นเกล็ดหิมะ มีสมูทตี้ มีทั้งไอศครีมแล้วก็เค้กแล้วก็มีการแปรรูปนะครับ แล้วก็มีการคั้นเป็นน้ำดื่มต่างๆ งั้นมาที่นี่นะครับ ได้ลิ้มรส ผลไม้ไทยในทุกๆรูปแบบ สิ่งสำคัญก็คือทุกบาททุกสตางค์นะครับรายได้กลับไปยังพี่น้องเกษตรกรคนไทยด้วยกัน งั้นเรามาช่วยกันบริโภคผลไม้ไทย นอกจากงานในวันนี้ที่มีถึงวันที่ 11 ถึงวันที่ 15 แล้วนะครับ เลยจากงานนี้ไปที่ไหนก็เราก็บริโภคผลไม้ไทยช่วยคนไทยช่วยเกษตรกรไทยครับ คุณภาพที่มาในวันนี้ครับตรงจากสวนและเป็นผลไม้ที่เราคัดเกรดมานะครับในราคาที่ย่อมเยาถ้าไปเดินชมเมื่อกี้นี่จะเห็นครับว่า ผลไม้ในแต่ละชนิดเนี่ย บางลูกเนี่ยเราจะไม่เคยเห็นขายในประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นมาที่นี่ในราคาที่ย่อมเยานะครับ ก็เชิญชวนนะครับมาท่องเที่ยวแล้วก็มาที่ไทยฟู้ดของกรมค้าภายในแห่งนี้นะครับ แล้วก็ฝากอีกนิดนึงนะครับว่า ไม่ว่าจะช่วงไหนผลไม้ไทยออก เรามาบริโภคผลไม้ไทย ผลไม้เมืองร้อนนี่มีความอร่อยอร่อยนะครับ และเชื่อครับว่าจะช่วยเหลือให้พี่น้องเกษตรกรคนไทยมีรายได้ที่ดีขึ้น เป็นการส่งเสริมให้เขาเติบโตอย่างยั่งยืนครับ